Trip Advisor เนี่ยเว็บไซต์ของเขาเนี่ยนะคะมีคนเข้าไปคลิกหาข้อมูลเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ 60 ล้านคน ตอนนี้เขาก็จะมีการ แค่ โหวตนะคะแล้วก็ให้เรตติ้งว่าที่ท่องเที่ยวไหนน่าเที่ยวมั่งนี่ในเมืองพัทยาเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 47 แห่งในจังหวัดชลบุรีอะค่ะทั้ง ย่านเนี่ยตลอดทั้งหมดเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าข่าวดีวันนี้สำหรับในเรื่องในโอกาสวัน 35 ปีของสวนสัตว์เขาเขียวเลยนะคะก็คือว่าสวนสัตว์เขาเขียวของเราเนี่ยนะคะในการบริหารของท่านผอ.สุริยาค่ะก็ได้รับรางวัล ที่เรียกว่า Award of Excellence หรือว่าเป็นรางวัลยอดเยี่ยมหรือรางวัลแห่งความดีเลิศนะคะเป็นอันดับ ต้นๆของโลกเลยนะคะคือว่า แหล่งท่องเที่ยวทั้งโลกเนี่ยเขาเรทเอาไว้ว่า 10% top คือที่ไหนมั่ง หนึ่งในนั้นก็คือสวนสัตว์เขาเขียวของเราค่ะก็อยากให้พวกเราทุกคนนะคะแสดงความยินดีกับท่านผอ.สุริยาด้วยค่ะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะมอบเกียรติบัตรแสดงความยินดีจาก TripAdvisor ที่เขาให้กับสวนสัตว์เขาเขียวในปีนี้ปี 2013 ค่ะ
นี่คือแหล่งท่องเที่ยวที่อันดับหนึ่งของชลบุรีขณะนี้ครับ
คือไม่ใช่ว่าเราจะดีเด่นเฉพาะในประเทศไทยนะคะตอนนี้เราดังไป ทั่วโลกแล้วนะคะคือนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลยเขา จะโหวตมาอย่างนี้ค่ะการที่จะได้ไม่ใช่ง่ายเลยเพราะแหล่งท่องเที่ยวมีมากมายเหลือเกินเฉพาะประเทศไทยแห่งเดียวเนี่ยก็มีไม่ต่ำกว่า 5,000 แห่งนะคะทั่วประเทศค่ะก็ยินดีกับผอ.สุริยาจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ